อกอยากให้อวยส้มได้เลย เรื่องนี้โคตรดีเลยน้อง
ค่ะ
รักชนกศรีนอกสสกทมพรรคประชาชน เป็นโฆษกคณะกรรมการศึกษาจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณของสภา ที่คุณเท้งเคยเป็นประธาน แล้วได้ออกมาเป็นผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยจำได้ไหม
ค่ะ
ได้โพสต์เฟซบุ๊กเห็นแล้วผมก็อึ้งเลย นี่ถ้าไม่มีเรื่องอย่างนี้เราจะได้รู้บ้างไหมเนี่ย เดี๋ยวรอประกันสังคมชี้แจงหน่อยสิเป็นยังไงท่านผู้ชมมา อ้าวอวยกันให้สุดเลย ท่านผู้ชม โดยคุณลักษณกคุณไอซ์โพสต์ว่ายังไง
บอกครั้งแรกของการแฮ็กงบประกันสังคม
หมายถึงแฮกเข้าไปดูข้อมูลเหรอ
ใช
จ่ริงๆคือใช้อำนาจกรรมาธิการ
ค่ะ
กองทุนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยใช่เพราะเก็บเงินผมตั้งแต่ผมยังทำงานอยู่เลย ท่านผู้ชม เออ มีการใช้งบประมาณในการบริหารจัดการยังมีบางส่วนเป็นหลุมดำซื้อแบบจำเพาะเจาะจงเยอะ อันที่แข่งราคาก็ไม่โปร่งใส ถ้าไม่มีบอร์ดประกันสังคมที่มาจากการเลือกตั้งประกันสังคมก้าวหน้าประชาชนคงไม่มีโอกาสถึงข้อมูลเหล่านี้ แล้วคุณไอซ์ก็บอกว่า
เอาน้ำจิ้มจากงานมาฝาก
เอาน้ำจิ้มจากงานมาฝากได้ทราบว่าเขามีการจัดงานใช่ไหม
ใช่
อ้าวธนาธรอยู่ด้วย เหมาะมากเลยสำหรับท่านที่เรียกร้องว่าหาข่าวมาอวยส้มหน่อย คิดตั้งนาน ตอนแรกหาไม่มีพอดีเลย อ่าน้องไอซ์บอกว่ายังไง
คือแยกออกมาเป็นประเด็นค่ะ ประเด็นการต่างประเทศก่อน
ทริปดูงานทริปหนึ่งของประกันสังคมหกวันห้าคืน
งบประมาณที่ใช้ สองล้านสองแสนบาทสำหรับ สิบ คน
ฮะ
สองล้านสองแสนบาทสำหรับ สิบ คน คือไป
คนละสองแสนสองเหรอ
ดูงาน หก วัน ห้า คืน
คนละสองแสนสอง
อืม
ค่าบัตรโดยสารการเบิก First Class
แสนหก
สองคน ราคาตลาดต่างกันเกือบหกหมื่น ค่าที่พัก หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อวันต่อคืน
ก็คือระดับ ห้า ดาวของญี่ปุ่น
จำเป็นไหม
ต้องใช้จ่ายฟุ่มเฟือยขนาดนี้
อืม
ค่าพาหนะในการเดินทางต่างประเทศ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อคน
อืม
ไปดูงานคุณไอซ์บอกทำไมไม่ใช้วิธีเหมารถ ประชาชนถามชัดๆดังๆ ไปดูงานแล้วได้อะไรกลับ
อ่าผมจะถามเพิ่มเติมจากคุณไอซ์สักนิดหนึ่ง ไปดูอะไร
อืม
ไปดูอะไร
อืม ที่ญี่ปุ่น
อันนี้ที่ถามก็เพราะว่าเดี๋ยวประกันสังคมเกิดเขาชี้แจง อ่ะไปดูอะไรที่ญี่ปุ่น ไปดูอะไร อ่ะข้อต่อมาประเด็นภาพรวม
ประเด็นงบภาพรวมค่ะ รายจ่ายประกันสังคม คุณไอซ์เธอบอกว่าเธอเข้าไปดูแล้วมันเพิ่มขึ้นทุกปี
อืม
ปี หกสาม สี่พัน ล้าน พอมาปี หกสี่ ห้าพันสอง ร้อยแปดสิบเอ็ด ล้าน
อืม
ปี หกห้า ห้าพันสามร้อยสามสิบสอง ล้าน
อืม
พอมาปี หกหก หกพันหกร้อยสิบสี่ ล้าน
อืม
งบยุทธศาสตร์เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดช่วง หกสามถึงหกสี่ จาก เก้าร้อยหกสิบห้า ล้านกระโดดไปที่ สองพัน ล้านบาท
อันนี้อ่านไม่ค่อยเข้าใจ อ่าขอข้ามไป งบยุทธศาสตร์เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดหกสามหกสี่ อะไรคืองบยุทธศาสตร์
อืม
ฮะ
ก็เป็นว่างบภาพรวมอะค่ะ รายจ่ายอะเพิ่มขึ้นทุกปีเลย
อ่ะ call center อันนี้สำคัญ
call center หนึ่งห้าศูนย์หก คุณไอซ์บอกค่าใช้จ่ายหลักร้อยล้านบาทในทุกๆปี
call center
อะค่ะ call center ที่ให้เราโทรเข้าไปเนี่ย
อ่าท่านผู้ชมที่เป็นสมาชิกประกันสังคม อ่าท่านบอกผมหน่อยใครเคยโทร call center ประกันสังคมบ้างไหม
ไบร์ทคนหนึ่งไม่เคยโทรเลย
รู้เบอร์ไหม
ไม่รู้เบอร์ด้วย เนี่ยเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เลยอะค่ะ
ค่าใช้จ่ายร้อยล้านทุกปี
ก็เป็นค่าเช่าสถานที่เนี่ยคุณไอซ์เธอบอก ห้าสิบ ล้าน
อืม
แล้ว call